เปิดการมองเห็นกดหัวจงหัวใจให้พี่เดด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทุกอย่างมีอะไรก็กดกดหน่อย
แล้วก็จะเปิดโปงเกี่ยวกับเรื่องคุณชูวิทย์ นะครับที่ว่าไป พูดจา ทำให้พรรคส้มเสียหายนะครับโดยคุณวิโรจน์ก็จะเปิดเดทโน้ต นะครับว่าเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณชูวิทย์กับบิ๊กดอเด็ก นะครับแล้วก็ใครตะใครนะครับเดี๋ยวเขาก็จะดำเนินการนะครับ นะครับผมเห็นด้วยนะครับในการดำเนินคดีกับคนที่ใส่ร้ายพรรคการเมืองและผู้สมัคร นะครับไม่ว่าจะเรื่องดีลลับบิ๊กโจ๊กอะไรต่างๆเหล่านี้หรือทุกๆเรื่อง ทุกพรรคการเมืองที่มีการใส่ร้ายป้ายสีนะครับด้วยข้อความเท็จ นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น ข้อความเท็จทางตตทางอะไรต่างๆนะ นะครับเดี๋ยวพรรคส้มวันจันทร์ก็เริ่มดำเนินคดีแล้ว มาตราเจ็ดสิบสามนะครับมาตราเจ็ดสิบสามก็คือใครใส่ร้ายด้วยข้อความเท็จก็จำคุกสิบปี เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งยี่สิบปีก็ถึงเวลาควรจะถูกดำเนินคดีนะ นะครับใครที่ไปใส่ร้ายพรรคนู้นพรรคนี้อะไรต่างๆเนี่ยพยานหลักฐานก็ไม่มีไปใส่ร้ายเขาเนี่ย มันก็สมควรจะถูกดำเนินคดีนะครับเป็นเยี่ยงอย่างนะครับไม่ใช่นึกอยากอยากจะใส่ร้ายใครก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนดังหรือไม่ดัง จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นอดีตนักการเมืองวันๆไม่ทำอะไรเดินสายออกทีวี นะครับด่าพรรคนั้นพรรคนี้ นะรวมถึงสื่อมวลชนบางสำนักก็ไปด่าเขาก็สมควรถูกดำเนินคดี เพราะการวิพากษ์วิจารณ์ผู้สมัครและพรรคการเมืองต้องกระทำการโดยสุจริต นะครับต้องกระทำการโดยสุจริตไม่ใช่ไปใส่ร้ายเขา มีดีลลับบ้างล้มเจ้าบ้าง ด้อยค่าทหารบ้างอะไรอะไรต่างๆที่มันเป็นความเท็จ นะครับเกี่ยวข้องกับเว็บพนันบ้างอะไร อะไรที่มันไม่เป็นความจริงมันคือการใส่ร้ายป้ายสี นะครับนะอย่างตอนนี้คุณชูวิทย์เนี่ย นะครับก็ นะครับไปพูดถึงพรรคส้มว่าเนี่ยนะมีมีข้อตกลงลับดีลลับกับบิ๊กโจ๊ก นะครับในการนำข้อมูลสีเทาเกี่ยวกับพวกคนจีนเบนสมิธมาให้ พรรคส้ม นะเป็นการแลกเปลี่ยนต่อรองนะครับที่จะได้มาเป็นรองนายกดูแล สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็จะมีหน้าที่ไปหาสสทางใต้มาให้สิบคน นะครับเพื่อแตกต่อรองกับ นะตำแหน่งรองนายกดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งพรรคส้มเขาก็ออกมาแล้วว่า เป็นการให้ร้ายป้ายสี นะครับด้วยข้อความเท็จไม่เป็นความจริงนะครับแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์เขาคงจะเปิดแล้วแล้วก็จะมีการแจ้งความกกต.นะครับแจ้งความตำรวจ นะครับแล้วก็จะมีการดำเนินคดีกับคนที่ใส่ร้ายป้ายสีทั้งหลาย นะครับอะไรที่มันไม่เป็นความจริงไปใส่ร้ายเขา เพราะพรรคส้มเนี่ยเขาก็มีนโยบายในการ นะครับหาเสียง นะครับเกี่ยวกับเรื่องเทา นะครับเกี่ยวกับเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต ไม่มีโควต้าตำแหน่งรัฐมนตรี นะครับนะตำแหน่งต่างๆก็เป็นไปตามความรู้ความสามารถไม่มีใครมาเป็นโควต้าหาสสสิบคนได้เป็นรองนายก กรณีบิ๊กโจ๊กอะไรต่างๆนะครับซึ่ง พรรคประชาชนบอกไม่เป็นความจริงเดี๋ยววันจันทร์เขาแฉแล้วเขาก็จะมีการดำเนินคดีแล้ว เพราะฉะนั้นก็ดีใจกับทุกคนนะครับที่จะได้รับหมายศาล นะยินดีกับทุกคนที่ชอบไปใส่ร้ายป้ายสีนะครับ ดีครับตกเป็นผู้ต้องหาจะได้รู้ว่า นะครับนะจะได้รู้ว่าเออไอการใส่ร้ายผู้อื่นเนี่ย นะครับด้วยข้อความเท็จเนี่ยมันมีบทลงโทษจำคุกสิบปีไม่ใช่คดีหมิ่นประมาทนะ เป็นคดีใส่ร้ายด้วยข้อความเท็จตามมาตราเจ็ดสิบสามกฎหมายเลือกตั้งสสนะครับนะครับรวมถึงคนที่เป็นไปร้องเรียนเท็จว่าพรรคส้มเกี่ยวข้องกับเว็บพนันเกี่ยวเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินจะให้ยุบพรรค ถ้าไปร้องเรียนมันไม่เป็นความจริงก็ โทษจำคุกสิบปีเหมือนกัน ก็ยินดีครับคนพวกนี้จะได้ไปขึ้นศาล นะครับแล้วไปเอาพยานหลักฐานมาที่ไปใส่ร้ายป้ายสีเขาเนี่ย เอาหลักฐานมาจากไหนฟังเขาเล่ามานะครับแล้วก็บางคนก็ไปยืนด่าผู้สมัคร นะใส่ร้ายด้วยข้อความเท็จเดี๋ยวก็ได้รับหมายศาลก็ยินดีครับ นะครับทุกพรรคนะครับเราไม่ควรจะไปด่าเขาบางคนก็บอกพรรคนั้นพรรคนี้ซื้อเสียง ตะกี้ผมก็ได้มีโอกาสได้คุยกับผู้สมัครของ นะครับพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาธิปัตย์เขาก็บอกว่ามันก็มีการมีข่าวว่ามีการซื้อเสียง แต่ผมถามว่ามีหลักฐานไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นใครจะไปกล่าวหาพรรคนั้นพรรคนี้ซื้อเสียงโดยเฉพาะทางภาคใต้ ภาคตะวันออกนะครับภาคใต้ภาคตะวันออกนี่มีคนมาร้องเรียนเยอะแต่ไม่มีหลักฐานบางคนบอกเก็บบัตรและเช็ครายชื่อและหลักฐานมีไหมถ้าไม่มีนะครับ ไปใส่ร้ายป้ายสีเขาด้วยข้อความเท็จก็จำคุกสิบปีนะฮะอย่างทางใต้นี่ก็เริ่มแล้วเนี่ยเนี่ยท้องที่นี้ซื้อเสียง สองพัน สามพัน หลักฐานออกมา ถ้าไม่มีหลักฐานใส่ร้ายเขาก็จำคุกสิบปีนะฮะนะครับถ้าเป็นจริงก็ไม่เป็นไร ถ้าเป็นเรื่องจริงนะ เนี่ยก็หลายคนใต้สงขลาถ้าเป็นจริงเงินเทาไปถึงใครก็ต้องโดนกันนะต้องมีหลักฐานนะครับ นะใครไปใส่ร้ายพรรคนั้นพรรคนี้อะไรต่างๆเนี่ยว่าซื้อเสียงเนี่ยเอาหลักฐานมาหรือไม่เราก็ต้องนะตั้งกล้องวงจรปิดไว้ใครเอาเงินมาแจกก็ต้องถ่ายคลิปถ่ายอะไรไว้ นะครับอืมอะไรภาคใต้หมู่บ้านละสี่ร้อย นะครับมีหลักฐานไหมครับ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ ต้องต้องมีหลักฐานนะครับไปใส่ร้ายป้ายสีเขานะครับจำคุกสิบปีนะฮะฝากไว้ แชร์แล้วครับอาจารย์เดคุณเสถียรขอบคุณครับ ฝากฝากแชร์ด้วยโดยเฉพาะแอปฟ้าเนี่ยมันปิดกั้นเยอะ ทำให้คนดูน้อย ไม่ตรงไม่เตือนนะครับอืมนะครับนี่นะฮะชูวิทย์บอกอะไรนี่ โพสต์ถึงพรรคประชาชนทุกวันนี้แค่สั่งสอนลั่นจะรณรงค์สุดความสามารถเพื่อสั่งสอนในการเลือกตั้งคุณชูวิทย์จะสั่งสอนพรรคส้ม นะทำได้ครับแต่ถ้าเกิดใส่ร้ายด้วยข้อความเท็จทำไม่ได้ครับ คุกสิบปีนะครับ นะครับนะเดี๋ยววันจันทร์พรรคส้มเริ่มแล้วดำเนินคดี นะกับทุกคนที่ใส่ร้ายผมไม่รู้ว่ามีคุณชูวิทย์ด้วยหรือเปล่า นะครับนะเพราะฉะนั้น นะคุณชูวิทย์จะสั่งสอนพรรคส้ม เอ่อจะด่าเช้าด่าเย็นหรือวิพากษ์วิจารณ์ยังไงแล้วแต่ แต่ถ้าเป็นการใส่ร้ายด้วยข้อความเท็จนะ นะครับก็โดนนะฮะนะครับเดี๋ยวก็ดูต่อไปครับ นะนะครับเพราะว่าพฤติกรรมของคุณชูวิทย์เนี่ยแบบโอ้โห นะครับวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบพรรคส้มทุกวันเลย เราก็ไม่รู้เขามีสาเหตุโกรธเคืองอะไรกันมาทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้ เนี่ยเออนะเนี่ยหลายๆคนก็บอกทำไมไม่ฟ้องคุณชูวิทย์สักทีหนึ่งนะครับนะเอออืม นะครับนี่นะครับอืมครั้งครั้งก่อนต้านกัญชาอนุทิน นะครับนี่นะครับนี่หลายคนเริ่มแล้วพอ ไปด่าพรรคส้มทุกวันสังคมกระแสเริ่มตีกลับแล้ว เอ๊ะมีอะไรกับเขาหรือเปล่า ทำไมต้องไปด่าทอไปว่าเขาทุกวันไปใส่ไปใส่ร้ายป้ายสีเขานะครับนะเออเดี๋ยวครับเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยนะครับผมดูจากเพจคุณสรยุทธ์ นะครับนะนะครับพรรคส้มเขาบอกว่าส้มไม่ทน พรรคประชาชนแก้เกมไม่ขอเป็นเหยื่ออีกต่อไปแล้ว นะครับถูกด่าใส่ร้ายทุกวันเนี่ยไม่เป็นเหยื่อแล้ว แจ้งสื่อมวลชนรอทำข่าวจันนี้ นะครับวิโรจน์ นะครับคุณวิโรจน์นะฮะนัดเปิดสมุดเดทโน้ต นะครับก็คือสมุดสมุดลายแห่งความตาย นะครับแล้วก็จะไปแจ้งความกกต.นะครับแจ้งความตำรวจเกียนคีย์บอร์ด ไอ โอ ใส่ร้ายพรรค ใครที่ทำคลิปทำอะไรต่างๆใส่ร้ายพรรคเดี๋ยวก็โดนครับ นะครับก็ยินดีทุกคนนะครับที่ได้ไปพิมพ์มือที่โรงพัก นะครับที่ชอบใส่ร้ายป้ายสีเขานะบางคนก็ไปรับจ้างเขามารับงานเขามานะครับเป็น ไอ โอ นะสุดท้ายก็ถูกดำเนินคดี นะครับ นักการเมืองคนไหนมีเอี่ยวจับตาประเด็นชูวิทย์ พูดลอยๆไร้หลักฐาน บอกรอดูความสนิทสนมผู้ใหญ่ระดับบิ๊กดอ มีสายสัมพันธ์เบนสมิธ นะครับว่าเบนสมิธบิ๊กดอชูวิทย์เกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไรนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาจะแฉนะครับ นะครับนะเพราะว่าอะไรไปด่าเขาทุกวัน อืม เข้าใจนะครับ อืมติดตามอาจารย์ทุกวันขอบคุณครับ คนเราก่อนจะโทษคนอื่นให้ดูสารรูปตัวเองก่อนนะครับนะครับเพราะฉะนั้นก็ยินดีนะอืม นะครับเขียนชื่อลงในเดทโน้ตนั่นหมายถึงมัจจุราชรออยู่อ๋อ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้นะ ส่งหัวใจแล้วครับคุณนาวิน นะครับขอบพระคุณนะครับ นะครับดีครับ อะไรที่ไม่เป็นความจริงผมว่าต้องดำเนินคดีนะ นะครับนะน่าดำเนินคดีเพราะเราจะมาปล่อยให้ด่าพรรคทุกวันทุกวันไม่ได้ นะครับทุกพรรคนะครับไม่ว่าพรรคส้มพรรคแดงพรรคน้ำเงินพรรค เขียวพรรคฟ้า ถ้าเราไม่มีหลักฐานเราไม่ควรไปด่าเขา นะครับนะไม่ควรนะฮะเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม นะครับมันเป็นการกระทำที่ไม่เป็นธรรมกับเขา นะครับเข้าใจนะครับอืม นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการบ้านการเมืองนะฮะ นะส่วนนายกอนุทินก็เดินสายไปทั่วนะ นะนะครับไปชุมพรไปภาคใต้ไป เอ่อบางกะปิแฟดคลองจันทน์ นะครับได้รับการตอบรับดี คือกระแสของเอ่ออนุทินก็ดีขึ้นดีวันดีคืน นะครับจากเดิมไม่มีกระแสในกรุงเทพตอนนี้ก็เริ่มดีตะกี้ก็คุยกับเอกสายใหม่ เขาก็ลงพรรคภูมิใจไทยก็เป็นเพื่อนผม นะครับก็ถามเป็นไงบ้างก็วันนี้คุณสุภจีไปลงช่วยหาเสียงที่เขตสายใหม่ส่วนนายกไปช่วยผู้สมัครที่เขตบางกะปิ นะครับนะก็ในกรุงเทพก็เป็นพื้นที่ของพรรคส้มครับ นะครับคราวที่แล้วเขาได้ทุกเขตยกเว้นเขตลาดกระบังแพ้ไปสี่คะแนนก็คือส้มทั้งกทมแต่ว่าคราวนี้ ไม่รู้ว่าส้มจะได้ทั้งหมดหรือเปล่า หรือจะได้บางส่วนพรรคฟ้าประชาธิปัตย์จะได้ไหม นะครับนะอนุทินจะได้ไหมพรรคน้ำเงิน นะครับเดี๋ยวเราก็รู้ต่อไปนะครับว่าส้มจะได้เท่าไหร่